คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้
มาแล้วค่ะ ช่วงเวลาของคณิตคิดสิจ๊ะ กับคุณครูโปโป้นะคะ คุณครูมาเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีค่ะคุณครูค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่นิตานะครับ สวัสดีน้องๆทางบ้านรวมถึงผู้ปกครองด้วยนะครับผม
ตอนนี้ต้องขอพร็อพนะคะในการประกอบการศึกษาค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ขอแบงค์ยี่สิบ แบงค์ห้าสิบ แบงค์ร้อย <laughs> แบงค์ห้าร้อย แล้วก็แบงค์พันค่ะ
เอาแค่แบงค์ร้อยพอครับ แบงค์ห้าร้อยกับแบงค์หนึ่งพันเนี่ยตัวเลขมันจะค่อนข้างเยอะ เพราะนั้นน้องๆบางคนเนี่ยอาจจะยังบวกลบเลขพวกนี้ไม่ค่อยคล่องนะครับ เราก็เอาตัวเลขที่ประมาณหนึ่งร้อยนะครับ
อ๋อ
ถือว่าไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับ ก็น่าจะพอบวกลบเลขกันได้นะครับผม
อ่ะ ได้ค่ะ งั้นลองแล้วกันนะคะ
อ่ะโอเคครับ เพราะนั้นตอนนี้นะครับก็จะมีเงื่อนไขกำหนดให้กับน้องๆนะครับ อย่าลืมเตรียมปากกาเตรียมกระดาษนะครับ หรือว่าจะเอาแบงค์ธนบัตรจริงก็ได้นะครับ ขอจากคุณพ่อคุณแม่มาลองฝึกคิดได้เลยนะครับผม
เหมือนครั้งที่แล้วเราใช้เหรียญไปแล้ว
อ่าใช่ครับ
ก็จะมีเหรียญบาท เหรียญสองบาท เหรียญห้า เหรียญสิบ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องของการใช้เงินกันต่อ แต่เงินครั้งนี้ของเราจะเป็น
ธนบัตรหรือแบงค์นั่นเอง เพราะนั้นนั่นหมายความว่าเวลาเราจ่ายแบงค์ไปเนี่ยก็จะได้รับเงินทอนเป็นหลักโดยส่วนใหญ่
ค่ะ
นะครับผม คือจะสังเกตเลยว่ามันเหมือนความแตกต่างเลยนะ ถ้าเราจ่ายด้วยเหรียญเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็คือจะพอดีกับสินค้าที่เราจะซื้อ
อืม
แต่พอเราจ่ายเป็นแบงค์เนี่ยความหมายก็คือเหมือนเรารอเงินทอนจากพ่อค้าแม่ค้านั่นเองนะครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ แล้ววันนี้คุณครูจะให้ตังค์กี่บาทคะ
<laughs> นะครับ ก็ให้นะครับแบงค์หรือว่าธนบัตรยี่สิบบาทนะครับห้าใบ
ห้าใบเท่ากับหนึ่งร้อย
อ่านะครับผม ธนบัตรห้าสิบบาทครับสองใบ
ค่ะ
นะ จริงๆก็โดยส่วนใหญ่เด็กใช้อยู่ประมาณนี้แหละครับ แบงค์ร้อยหนึ่งใบอ่ะให้ไว้เผื่อนะครับ
ค่ะ
บางคนอาจจะได้เงินวันละหนึ่งร้อยบาทพ่อแม่ให้แบงค์ร้อยเลยนะครับ ก็อาจจะต้องเอาไปแตกเงินเพื่อซื้อของกินอะไรต่างๆนะครับผม
พี่ตาได้วันละยี่สิบบาท
<laughs> เดี๋ยวรู้เลยว่าอายุเท่าไหร่
<laughs> เกี่ยวกับอายุเหรอคะทุกวันนี้น้องๆได้ยี่สิบบาทก็มี
จริงๆ
สิบบาทก็มี
<laughs> นะครับ สมัยก่อนครูโป้ก็ได้เนี่ยแหละยี่สิบบาท แบงค์ยี่สิบหนึ่งใบนะครับ
ไม่แต่ว่าสมัยสมัยก่อนก็คือมีข้าวให้ทานที่โรงเรียนอยู่แล้ว แต่บางทีอาจจะต้องแบบมีค่ารถค่าเดินทางนิดหน่อย อาจจะมีขนมเครื่องดื่มเล็กน้อย
ไม่ครูโปโป้ซื้อกินหมดทุกอย่างเลย
อ้าวเหรอตอนเที่ยงก็ไม่มีให้กินเหรอคะ
ไม่มีครับต้องจ่ายเงินเองหมดเลย
อ๋อ
เนี่ยยี่สิบบาท อยู่ในยี่สิบบาทนั่นแหละ
ตอนนั้นก๋วยเตี๋ยวชามละกี่บาทคะ <laughs> บอกน้องๆด้วย
<laughs> ชามละหกบาทครับ
<laughs> เพราะว่าตอนเนี้ยยี่สิบบาทซื้อก๋วยเตี๋ยวชามนึงยังไม่ได้เลยค่ะ
นมโรงเรียนสามบาทครับ
โอเคงั้นต้องพอค่ะ
อ่ะโอเคครับเรามีแบงค์ธนบัตรนะครับยี่สิบบาทห้าใบนะครับแล้วก็แบงค์ธนบัตรห้าสิบบาทสองใบแล้วก็ธนบัตรหนึ่งร้อยบาทหนึ่งใบนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปซื้อของกันนะครับเพราะนั้นในวันนี้เนี่ยเราจะได้รับเงินทอนนะครับเพราะนั้นการได้เงินทอนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการลบนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราได้เงินทอนเนี่ยมันอาจจะเป็นทั้งเงินที่เป็นธนบัตรก็ได้เงินที่เป็นเหรียญก็ได้นะครับเอามาผสมกันได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะเพราะนั้นวันนี้เราจะไปซื้ออะไรดีตอนนี้เรารวยละมีเงินตั้งหลายร้อยเนี่ย
อื
ทีนี้ตาอยากซื้ออะไรกล้วย
ม อยากซื้อ <chuckles> น้ำมันจ๋อครู อยากซื้อขนมค่ะ
อ่ะพี่นิตาชอบเค้กนะครับคราวที่แล้วกินเค้กสิบเก้าบาทวันนี้กินเค้กหรูหราขึ้นมานิดนึงเค้กราคาห้าสิบเก้าบาท
โห
อ่ะพี่นิตาจะจ่ายแบงค์อะไรแล้วจะได้เงินทอนเท่าไหร่นะครับอ่าพี่นิตาคิดน้องๆก็คิดตามด้วยนะครับว่าเราจะจ่ายเงินเท่าไหร่แล้วเราจะได้รับเงินทอนเท่าไหร่นะครับสามารถบอกได้เลยว่าเงินทอนที่จะได้รับเนี่ยเป็นแบงค์อะไรแล้วก็เป็นเหรียญเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ค่ะ พี่นิตาจะใช้แบงค์ห้าสิบบาทหนึ่งใบค่ะ
อืม
แบงค์ยี่สิบบาทหนึ่งใบค่ะ เป็นเจ็ดสิบบาท แต่ขนมเค้กห้าสิบเก้าบาท พี่นิตาจะได้เงินทอนสิบเอ็ดบาท เป็นเหรียญสิบหนึ่งเหรียญ เหรียญบาทหนึ่งเหรียญค่ะ
อ่ะโอเคครับผมนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคำตอบนะครับแต่ว่าถ้าเป็นครูโปโป้เนี่ยครูโปโป้จะจ่ายแบงค์ยี่สิบสามใบหกสิบบาทแล้วก็ได้เงินทอนเหรียญบาทเหรียญเดียว
อ๋อ หรือบางคนอาจจะจ่ายด้วยแบงค์ร้อย
ใช่
แล้วก็ได้เงินทอนสี่สิบเอ็ดบาท
อ่ะใช่ครับผมก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็น้องๆสามารถคิดได้อย่างอิสระเลยนะครับผม
ค่ะ
นะอย่างที่บอกครับว่าวิธีการคิดแบบนี้เนี่ยนะครับหรือว่าโจทย์ที่เป็นแนวนี้เนี่ยเป็นโจทย์ที่ไม่ได้จำกัดความคิดของน้องๆนะครับเป็นโจทย์ที่สามารถคิดได้อิสระเพราะนั้นน้องๆก็จะมีจินตนาการมากขึ้นกว่าปกติด้วยนะครับผม
ค่ะ งั้นซื้อนมต่อได้ไหมคะ
อ่ะซื้อนมนะครับพี่นิตาเป็นคนที่ซื้อนมเป็นแพ็คนะครับ
ค่ะ
อ่ะแพ็คหนึ่งเท่าไหร่ดีเนาะห้าสิบห้าบาทตอนนี้อยู่ในเซเว่น
อ๋อ
<laughs> นะครับห้าสิบห้าบาทครับนมหนึ่งแพ็ค
ค่ะ
อ่ะน้องๆครับเราซื้อนมหนึ่งแพ็คนะครับห้าสิบห้าบาทน้องๆจะจ่ายด้วยแบงค์อะไรนะครับแล้วก็จะได้รับเงินทอนเท่าไหร่เป็นเหรียญหรือเป็นแบงค์อะไรนะครับผม
ค่ะ พี่นิตาจะจ่ายเป็นแบงค์ร้อยหนึ่งใบค่ะ
อ่ะแบงค์ร้อยหนึ่งใบครับ
จะได้เงินทอนสี่สิบห้าบาทค่ะ
อ่ะ
โดยเป็นแบงค์ยี่สิบสองใบเหรียญห้าหนึ่งเหรียญค่ะ
อ่าโอเคครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีการคิดนะครับน้องๆบางคนอาจจะจ่ายเป็นแบงค์ยี่สิบสามใบ แล้วก็ได้รับเงินทอนห้าบาทเป็นเหรียญห้าก็ได้นะครับหรือว่าจะจ่ายแบงค์ห้าสิบ
อืม
หนึ่งใบแบงค์ยี่สิบ หนึ่งใบเป็นเจ็ดสิบแล้วก็ได้รับเงินทอนสิบห้าบาทเป็นเหรียญสิบ หนึ่งเหรียญเหรียญห้า หนึ่งเหรียญก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะโอเคครับไปต่อครับกับโจทย์อีกหนึ่งโจทย์นะครับไปกินข้าวกัน
ค่ะ
นะครูโปโป้ไปกินข้าวกะเพราไข่ดาว
พี่ตากินข้าวหมูแดงหมูกรอบ
นะครับน้องๆกินข้าวอะไรเอ่ยนะครับอ่ะโอเคครับเบสิกพื้นฐานของราคาข้าวณปัจจุบันนะครับข้างนอกนะไม่ใช่ในโรงเรียนนะครับ
ค่ะ
ราคาห้าสิบบาทครับ
เพิ่มไข่ค่ะ ครูมีไข่ดาวด้วย
เนี่ยครับห้าสิบบาท
หรอ
ใช่
ปกติกะเพราห้าสิบ เพิ่มไข่สิบบาทเป็นหกสิบนะครู
แล้วแต่ที่นะครับแต่ที่ครูโปโป้กินคือห้าสิบบาท
ค่ะ
อ่ะพี่นิตาจะจ่ายเงินเป็นแบงค์อะไรนะครับน้องๆก็ลองคิดดูนะครับว่าเราจะจ่ายเงินด้วยแบงค์อะไรนะครับแล้วเราจะได้รับเงินทอนหรือไม่ได้รับเงินทอนนะครับ
พี่นิตาจ่ายจ่ายด้วยแบงค์ห้าสิบ
อ่ะพี่นิตาจ่ายด้วยแบงค์ห้าสิบเลยปุ๊บห้าสิบบาทครบจบ
ไม่ต้องทอน
<laughs> นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นวิธีของพี่นิตานะครับจริงๆนะสำหรับครูโปโป้นะครับด้วยความที่ครูโปโป้เคยบอกไปว่าต้องหยอดกระปุกเพราะนั้นครูโปโป้อ่ะต้องหาเหรียญตลอดเวลานะเวลาไปกินข้าวอย่างเงี้ยห้าสิบบาทเนี่ยครูโปโป้จะเอาแบงค์ร้อย
อืม อืม
ให้ร้านค้าไปโดยความคาดหวังนะฉันจะได้แบงค์ยี่สิบสองใบแล้วก็เหรียญสิบหนึ่งเหรียญ
ค่ะ
แต่ทุกครั้งผิดหวังตลอดเลย
ได้แบงค์ห้าสิบกลับมา <laughs>
<laughs> ได้แบงค์ห้าสิบกลับมาก็แบบเออแล้วฉันจะหาเหรียญไปหยอดกระปุกได้ยังไงเนี่ย
ค่ะ
<laughs> ครูโป้ก็เลยจะรู้สึกแบบเฮ้อ
<chuckles>
คือด้วยความที่ครูโป้เนี่ยเวลาหยอดเงินเนี่ยจะหยอดด้วยเหรียญแล้วก็หยอดด้วยแบงค์เพราะนั้นก็จะใช้แบงค์ยี่สิบกับเหรียญสิบ
ค่ะ
พวกนี้หรือว่าเหรียญห้าเพราะนั้นครูโป้ส่วนหนึ่งก็คือต้องเก็บแบงค์ยี่สิบไว้อีกส่วนหนึ่งก็คือต้องหาเหรียญเพิ่มเติม
อืม
นะครับมันก็เลยเป็นที่มาของการที่เวลาเราไปกินข้าวหรือไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องจ่ายด้วยแบงค์ที่สูงหรือบางครั้งอย่างนี้ครับครูโป้ต้องการเหรียญนะเพราะนั้นเนี่ยอย่างเมื่อวานครูโป้ไปซื้อถั่วโกแก่มากินสามสิบเก้าบาทเพราะนั้นเวลาครูโป้ต้องการเหรียญเนี่ยครูโป้ก็ต้องมองแล้วว่าฉันจะจ่ายเงินเท่าไหร่
ค่ะ แบงค์ร้อย
ถ้าแบงค์ร้อยเนี่ยมันทอนหกสิบเอ็ดบาทมันก็จะเจอแบงค์ยี่สิบสามใบกับเหรียญบาทหนึ่งเหรียญถ้าจ่ายแบงค์ยี่สิบสองใบก็ทอนหนึ่งบาทมันไม่ได้เหรียญห้าหรือเหรียญสิบครับเพราะนั้นครูโป้จะเวลาที่ไปซื้อของพวกนี้เราต้องมองกระเป๋าตัวเองว่ามีแบงค์ห้าสิบหรือเปล่าเพื่อให้เขาทอนเหรียญสิบออกมาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือง่ายๆครับได้แบงค์ห้าสิบจากร้านค้าที่กินข้าวไม่ประสบความสำเร็จก็เอามาซื้อสินค้าในเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ได้รับเหรียญออกมาเพื่อเอาไปหยอดกระปุกนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีครับที่น้องๆเนี่ยสามารถที่จะฝึกคิดต่างๆได้นะครับในชีวิตประจำวันของตัวเองผ่านการใช้เงิน
อืม ค่ะ ก็ลองดูแล้วกัน เพราะว่ามันอยู่ในชีวิตประจำวันของทุกๆคน น้องๆอาจจะได้แบงค์เล็กๆ หรือว่าได้เหรียญไปโรงเรียน ก็ลองคิดคำนวณก่อนการใช้แล้วกันนะคะ ถ้ามีภารกิจต้องมาหยอดกระปุกต่อ อยากได้เป็นเหรียญ ก็อาจจะต้องคำนวณแบบคุณครูโปโป้
อ่าใช่
หรือว่า ไม่ได้มีภารกิจใดๆ มีเหลือเท่าไหร่หยอดเท่านั้น อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ค่ะ
อืม นะครับผมก็ถือว่าเป็นภารกิจหนึ่งที่เราเคยตั้งเป้ากันไว้นะครับว่าคราวที่แล้วออมเพื่อแม่คราวนี้ออมเพื่อพ่อนั่นเอง
ค่ะ อ่า
นะครับ
ออมกันต่อนะคะ ใกล้เวลาแล้วด้วยนะคะ ที่น้องๆจะได้แคะกระปุก
<laughs> อ่า
เพื่อคนที่เรารัก
เจ้าจ๋อเจ้าจ๋อหูผึ่งแล้ว <laughs> เจ้าจ๋อว่าฉันจะได้กินกล้วยอีกแล้ว
<laughs> อ่ะ เอาเป็นว่านะคะ ช่วงเวลาของคณิตคิดสิจ๊ะติดตามกันได้ในรายการของเราเป็นประจำนะคะ แต่วันนี้เวลาหมดแล้วล่ะค่ะ
<laughs> ครับผม
ขอบคุณคุณครูมากเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้